สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ทางรัฐบาลมีมาตรการผ่อนปรนให้ทางตลาดร้านค้าสามารถที่อนุญาตให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดรับประทานอาหารได้นะคะ เราเข้าไปดูกันค่ะว่าทางตลาดบางขุนศรีได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่มาใช้บริการภายในตลาดกันค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาทางรัฐบาลได้มีการผ่อนปลนรอบแรกให้ร้านอาหารที่มีลักษณะตรงตามที่ทางรัฐบาลระบุไว้ ให้สามารถกลับมาเปิดบริการให้ลูกค้านั่งรับประทานภายในร้านได้ควบคู่ไปกับการซื้อกลับบ้านนะคะคุณผู้ชม ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ซึ่งบริหารงานโดยคุณแม่ประดับโกมุตเจ้าของตลาดบางขุนศรีก็เป็นตลาดสดอีกแห่งหนึ่งที่เปิดให้บริการจำหน่ายทั้งอาหารสดและอาหารปรุงสำเร็จพร้อมรับประทาน ก็ได้เปิดให้บริการและได้มีมาตรการการจัดการด้านสุขภาพเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้ปฏิบัติตามนโยบายที่ทางภาครัฐกำหนดมาอย่างเคร่งครัดด้วยการเปลี่ยนวิธีจัดการที่นั่งใหม่ภายในตลาดทั้งหมด ให้แต่ละที่นั่งห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร ได้มีการสร้างพาร์ติชันกั้นระหว่างโต๊ะ มีที่วางสัมภาระให้กับลูกค้าที่ต้องการนั่งรับประทานภายในตลาดค่ะ ควบคู่กับการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิพ่อค้าแม่ค้าและให้ผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าก่อนเข้าไปภายในตลาด จัดเตรียมอ่างล้างมือและวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้าทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคไว้คอยบริการตามจุดต่างๆภายในตลาดทุกคนที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดต้องสวมหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรค รวมถึงให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในการเลือกซื้อสินค้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร การจัดแผงร้านค้าให้มีระยะห่างระหว่างผู้ค้าและผู้ซื้ออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร นอกจากนี้ทางตลาดบางขุนศรีก็ยังมีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัส สิบเก้า อย่างต่อเนื่องเพื่อนำข่าวสารและความรู้ไปแจ้งให้กับผู้ค้าภายในตลาดได้ทราบสถานการณ์ของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จัดสถานที่ให้มีที่ระบายอากาศถ่ายเทได้ดี มีการดูแลรักษาบริเวณตลาดให้สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานอยู่ตลอดเวลา เพื่อช่วยลดความเสี่ยงการแพร่กระจายของโรคระบาด ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกคนที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดบางขุนศรีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังถนนจรัญสนิทวงศ์ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะคะ ก่อนจากกันในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือเพื่อลดความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ